ตอนที่ 19 เดินตามพี่ฮันย่อมมีเนื้อกิน อย่าลืมข้านะ พี่ฮัน พอชีโตได้ยินว่าพวกเขาอาจจะได้กินเนื้อ เขาก็กระโดดโลดเต้นไปรอบๆเจ้าฮันอย่างดีใจ เจ้าฮันหยิกแก้มเด็กน้อยแล้วยิ้มกว้าง แน่นอนข้าไม่เคยทิ้งชีโตของเราอยู่แล้ว ท่านพี่ฮัน ทำไมท่านชอบทำเหมือนพี่สองล่ะ ท่านพี่สองก็ชอบหยิกแก้มคนอื่นจริงๆเลย ฉีโตทำหน้าบึ้งแล้ววิ่งหนีจากเจ้าฮัน เด็กน้อยจับแก้มสองข้างของตนเองด้วยสีหน้าเคืองๆ นางหลิวมองดูลูกๆเล่นและหัวเราะอย่างมีความสุข แล้วเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าเพื่อดูเวลา ไปเล่นกันเถอะ แม่ยังซักผ้าไม่เสร็จ ต้องกลับไปที่ลำธารก่อน อย่าเล่นการรุนแรงมากนะ แล้วกลับบ้านไปกินข้าวเย็นด้วยกัน การกินอาหารสามมื้อต่อวันเริ่มจากการขึ้นครองราชย์ของฮ่องเต้องค์แรกในราชวงศ์นี้ หลายสิบปีผ่านไป การกินอาหารเช้า กลางวัน เย็น กลายเป็นธรรมเนียมของพวกชนชั้นสูงและในร้านอาหารใหญ่ๆ แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังติดกับการกินอาหารสองมื้อต่อวันอยู่ คือตอนเช้ากับตอนเย็น ความจริงก็คือพวกเขาไม่สามารถกินบ่อยกว่านี้ได้ นี่เป็นสิ่งที่ยูเสี่ยวเฉารู้สึกเป็นปัญหามาก ท่านแม่ไม่ต้องเป็นห่วง ข้าจะคอยดูแลน้องๆเอง ยูฮังสัญญา แม้ว่าเขาจะอยากตามพี่ฮันไปดูกับดัก แต่เขาก็ยังจำได้ว่าพวกเขามีหน้าที่เก็บฟืน เขาเพิ่งรู้จากเสี่ยวเหลียนว่าท่านย่าอาละวาดเมื่อไม่เห็นเขาตอนเช้า เพื่อให้ท่านย่าสงบลง ท่านแม่กับน้องของเขาจึงต้องทำงานบ้านให้มากขึ้น เจ้าฮันรู้จักสถานการณ์ของพี่น้องกลุ่มนี้ดี เขาหันไปทางเฉียวเฉาและชีโต แล้วกวักมือเรียกให้เขาตามไป พวกเจ้าอยากตามข้าไปดูกับดักหรือเปล่า อยากสิอยาก ชีโตที่ยังเป็นเด็กตอบอย่างตกลงทันทีโดยไม่คิด ยูเสี่ยวเฉารู้สึกผิดเมื่อเห็นพี่สาวกับพี่ชายทำงานหนัก เมื่อยูเสี่ยวเหลียนเห็นเธอลังเลก็ยิ้มและพูดว่า น้องสอง ตอนนี้เจ้ายังไม่แข็งแรง คิดว่าจะช่วยพวกเราได้หรือไง อย่ามากวนหน่า อยู่ที่นี่ก็มีแต่จะสร้างปัญหาให้เรา พี่สอง ตอนลงเขามาเราก็ช่วยเก็บฟืนได้อยู่นะ ฉีโตเป็นเด็กฉลาด เขาหาข้ออ้างมาเกลี้ยกล่อมพี่สาวได้อย่างรวดเร็ว ชาติก่อนยูเสี่ยวเฉาอาศัยอยู่ในพื้นที่ราบ เธอจึงไม่เคยล่าสัตว์ในภูเขามาก่อน ตอนนี้มีโอกาสแล้ว เธอจึงไม่อาจต้านทานความอยากรู้อยากเห็นได้ หลังจากลังเลอยู่แป๊บหนึ่ง เธอก็ตัดสินใจตามเด็กชายสองคนไป พี่ใหญ่ เสี่ยวเหลียน ข้าสัญญาว่าจะกลับมาเร็วๆ แล้วจะมาช่วยพวกพี่ทันทีที่ทำได้เลย กับดักที่เจ้าฮันวางไว้อยู่ตามแนวรอบนอกเทือกเขาห่างจากป่าลึกที่มีสัตว์ดุร้ายอาศัยอยู่ แม้แต่สัตว์ใหญ่ก็หายากบริเวณนี้ เขาถึงได้ไม่กังวลกับการพาเด็กสองคนไปด้วย ตอนนี้ยังฤดูร้อน อากาศข้างนอกจึงร้อนเปรี้ยงจนแทบไหม้ โดยเฉพาะในพื้นที่โล่ง แต่ภายใต้ร่มเงาของป่านั้นเย็นจนเกือบเหมือนฤดูใบไม้ร่วง ลมเย็นๆทำให้รู้สึกสบายหลัง เหงื่อออกมาตลอดทั้งเช้า ยูเสี่ยวเฉาเริ่มคิดว่านี่น่าจะเป็นที่ที่ดีที่สุดสำหรับหนีอากาศร้อน ระวังเสี่ยวเฉา มีกับดักอยู่ตรงหน้าเจ้า ระวังอย่าให้ตกลงไปนะ เจ้าฮันเตือน เขาสังเกตว่าเด็กหญิงกำลังมองไปรอบๆด้วยความอยากรู้อยากเห็น และไม่ได้สนใจพื้นที่จะเหยียบเลย เธอเผลอเรอขนาดนี้ได้ยังไง ในสภาพแวดล้อมที่อันตรายแบบนี้ กับดัก ยูเสี่ยวเฉาก้มดูพื้นอย่างระมัดระวังมากขึ้น แล้วก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นว่ามีจุดหนึ่งบนพื้นที่ดูแตกต่างจากบริเวณอื่น เธอต้องยอมรับว่าพี่เจ้าคนนี้ค่อนข้างเก่งทีเดียว ถ้าเธอไม่ได้มองให้ดีๆ เธอคงหากับดักไม่เจอ ท่านพี่ฮัน ไม่กลัวหรอคะว่าจะมีคนได้รับบาดเจ็บจากกับดักของพี่ คนอื่นๆก็ผ่านทางนี้ด้วยนี่นา ยูเสี่ยวเฉาถามด้วยสีหน้าเป็นกังวล ฉีโตหัวเราะคิกคักและพูดแทรกขึ้นว่า พี่สอง นอกจากท่านพี่แล้ว คนทั้งหมู่บ้านเขาก็รู้จักเครื่องหมายที่ตระกูลเจ้าใช้บนกับดักกันหมดแหละ เด็ก3 ขวบยังรู้เลยว่าต้องมองหาอะไร ดูเชือกที่ผูกปมไว้ตรงนั้นสิ ถ้าเห็นเจ้านี่เข้า ก็หมายความว่ามีกับดักอยู่ใกล้ๆ และท่านพี่ต้องระวังตัวเอาไว้ด้วยตอนนี้ยูเสี่ยวเฉาถึงได้สังเกตเห็นว่ามีเชือกหญ้าผูกเป็นปมพิเศษเอาไว้บนต้นไม้ใกล้ๆ เธอถูจมูกอย่างเขินๆ เจ้าฮันช่วยเปลี่ยนเรื่องหัวข้อสนทนาให้เธอ ดูเหมือนยังไม่มีอะไรมาติดกับดักอันนี้ ไปดูอันอื่นต่อเถอะ เสี่ยวเฉา ถ้าเริ่มเหนื่อยก็บอกพี่เลยนะ ยูเสี่ยวเฉารับคำแล้วเดินตามเจ้าฮันไปติดๆ ทั้งสามคนเข้าไปลึกมากขึ้น ยิ่งเดินเข้าไปลึก แสงก็ยิ่งน้อยลง พุ่มหญ้าไม้เริ่มหนาระเกะระกะมากขึ้น โชคดีที่มีทางเดินในป่าอยู่ พวกเขาจึงไม่ต้องเดินผ่าพุ่มไม้ใบหญ้ามากเกินไปนัก ฉีโตเอากิ่งไม้ยาวๆมาหวดพุ่มไม้ไปเรื่อยๆ ไม่เพียงแต่จะช่วยไล่งู แล้วยังทำให้ไก่ฟ้าที่ซ่อนอยู่ตกใจจนวิ่งออกมายังที่โล่งได้อีกด้วย รอเดี๋ยว เจ้าฮันเรียก แล้วก็สั่งให้สองพี่น้องรออยู่กับที่ ส่วนเขาก็หายตัวเข้าไปในพุ่มไม้ใกล้ๆ ป่าในภูเขามีต้นไม้ขึ้นหนาแน่น กิ่งไม้ไขว้กันไปมาบดบังแสงอาทิตย์ไม่ให้ส่องลงมาที่พื้น ลำแสงบางอันก็ลอดผ่านรอยแยกลงมาได้ ตอนนี้มีลำแสงอยู่สองอันที่ช่วยส่องบริเวณป่าเล็กๆตรงนี้ให้สว่างขึ้น เหนือหัวพวกเขามีนกกางปีกบินออกไปพร้อมกับส่งเสียงอย่างร่าเริง เด็กสองคนสังเกตเห็นพุ่มไม้ที่อยู่ไม่ไกลเริ่มสั่นราวกับมีบางอย่างกำลังเดินผ่านมา พี่สอง ท่านกลัวหรือเปล่า ฉีโตน้อยถามด้วยเสียงสั่นๆ เขารีบวิ่งเข้ามาหาเธอและพยายามดึงมือเธอให้วิ่ง ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความกลัวขณะมองสำรวจพื้นที่รอบๆ ยูเสี่ยวเฉาจึงแกล้งล้อเขา เจ้าเด็กขี้ขลาด พี่ฮันก็บอกแล้วไม่ใช่หรอ เราอยู่ขอบเขตรอบนอกของป่าลึกนะ พวกสัตว์ใหญ่ๆไม่มาที่นี่หรอก ยิ่งพวกตัวใหญ่ๆดุร้ายน่ะ ไม่เจอหรอก ไหนบอกว่าจะปกป้องพี่สาวไง ทำไมมากลัวซะเองล่ะ ฉีโตปล่อยมือเธอทันที เขารู้สึกอายและเริ่มฉีกหญ้าในมือเล่น พร้อมกับพึมพำเบาๆ พอข้าโตขึ้น ข้าจะปกป้องพี่สองแน่ๆ เอ๊ะ ดูสิ พี่ฮันกลับมาแล้ว เสี่ยวเฉาหันหน้าไปทางเจ้าฮันจากไปเมื่อครู่ พุ่มไม้ส่งเสียงเล็กน้อย แล้วร่างสูงของเจ้าฮันก็โผล่มา ดูสิว่าข้าได้อะไรมา พวกเจ้าสองคนคิดว่ามันคืออะไร เด็กหนุ่มถามขณะแกว่งของบางอย่างตรงหน้าเด็กน้อยทั้งสอง ฉีโตกระโดดแล้วตะโกนเสียงก้อง ไข่ไก่ฟ้า พี่สอง พี่ฮันได้ไข่ไก่ฟ้ามาละ อร่อยมากเลยนะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วย อ่ะ เอาไปสิ เดี๋ยวเราทำไข่ไก่กินกัน เจ้าฮันยิ้มกว้าง พร้อมกับวางไข่5ฟองลงในมือของสองพี่น้อง หลังจากนั้นเขาก็นำทางต่อ กับดักทุกอันที่เขาวางไว้ก่อนหน้านี้อยู่ในพุ่มไม้หนา บางครั้งชายหนุ่มจึงเดินออกนอกเส้นทางเพื่อตรวจสอบกับดักของเขา แล้วให้สองพี่น้องรออยู่บนทางเดิน แล้วหลังจากนั้น2ชั่วโมงตรวจสอบกับดักไป10กว่าอัน เสี่ยวเฉาเริ่มรู้สึกเหนื่อย โชคดีที่พวกเขาไม่ต้องกลับมือเปล่า กับดักอันหนึ่งจับกระต่ายป่าตัวหนึ่งเอาไว้ได้ และเจ้าฮันเองก็ยิงนกเขาตัวอ้วนจ้ำม่ำได้อีกหนึ่งตัว พวกเจ้าคงเหนื่อยกันแล้ว พนันเลยว่าต้องหิวด้วยแน่ๆ ข้ารู้ดี ให้พวกเราหยุดพักทำอาหารกินกัน เจ้าฮันคอยจับตาดูสองพี่น้องตลอดการเดินทาง ฉีโตน่ะไม่เป็นไร เขาใช้เวลาส่วนใหญ่วิ่งเล่นไปทั่วกับเด็กคนอื่นๆในหมู่บ้าน จึงมีพลังล้นเหลือทีเดียว ตรงข้ามกับยูเสี่ยวเฉาที่มีร่างกายอ่อนแอ ความแตกต่างของทั้งสองคนไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจสำหรับคนที่เกิดมาป่วยอยู่ตลอดนั้น สามารถเดินบนภูเขามาได้ขนาดนี้ก็เป็นเรื่องปาฏิหาริย์แล้ว เจ้าฮันรู้จักพื้นที่ในป่าแถวนี้ดี ไม่ต่างจากฝ่ามือตนเองเลย เขาพาสองพี่น้องเดินผ่านพุ่มไม้หนาทึบ และเดินผ่านป่าไปอีก15นาที ยูเสี่ยวเฉาก็เห็นว่าพวกเขาได้เดินเข้ามาในบริเวณที่ไม่คาดคิด มันอยู่ในหุบเขาอันสวยงามที่เหมือนอยู่ๆก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ทั้งสองด้านของหุบเขาถูกโอบล้อมไว้ด้วยภูเขา ใบไม้เขียวชอุ่มส่องประกายระยิบระยับในแสงแดด หุบเขาดูเหมือนถูกปูด้วยพันไม้เขียว ลำธารเล็กๆ ไหลผ่านหุบเขา ดูราวกับเส้นด้ายสีน้ำเงินที่ถักทออยู่บนผ้าไหมสีเขียวเนื้อดี กระทั่งอากาศก็ดูเหมือนจะสดชื่นและสะอาดกว่า ว้าว สุดยอดไปเลย ที่นี่สวยจริงๆ ยูเสี่ยวเฉาสูดหายใจลึกๆ เอาอากาศสดชื่นเข้าปอด เจ้าฮัน ยิ้มแล้วเฝ้ามองเด็กหญิงตัวน้อยกระโจนลงไปในหญ้าแล้วกลิ้งไปรอบๆอย่างสบายใจ สำหรับเขา เธอก็เหมือนลูกแมวน้อยที่นิสัยเสียและน่ารัก